ใครที่กำลังมองหารถกระบะพร้อมใช้งานลุยงานหนักก็เอาอยู่นะคะ ต้อง Hilux Revo ปี 2021 คันนี้เลย
เพื่อความปลอดภัยในการซื้อขายรถมือสอง กรุณาโอนเงินเข้าบัญชีบริษัทเท่านั้น ห้ามโอนเงินเข้าบัญชีบุคคลใด ๆ ทั้งสิ้น หากมีการโอนเงินผิดพลาด หรือเกิดความเสียหาย ทางบริษัทขอสงวนสิทธิ์ไม่รับผิดชอบทุกกรณี เชิญรับชมวิดีโออย่างมีความสุขกายสบายใจ ชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้ออย่าเบิ่งซื่อๆหลายเฮ้ยขอบคุณค่ะ
ประเสริฐผล ประเสริฐผล ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองจะถูกตา รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย อยากบอกว่าออกง่ายๆ ไม่เชื่อก็ลองดู ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถสวยๆเรียบหรูประกาศให้โลกได้รู้ รับรองจะถูกใจ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับน้องไข่มุกประเสริฐผลยูสคาร์อีกแล้ว วันนี้นะคะ น้องไข่มุกจะพามาดูกับคันนี้นะคะ เป็น Hilux Revo ปี 2021 ด้วย แล้วก็ไมล์น้อยมากๆเลย ก่อนที่จะไปรับชมนะ ไข่มุกฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไข่มุกด้วยนะจ๊ะ โอเคนะ ก่อนที่จะไปขออนุญาตเสริมในส่วนตรงนี้เลยนะคะ ว่าเกษตรกรก็ออกได้นะ ขอแค่มีสมุดเล่มเขียวแล้วก็โฉนดทำกิน พนักงานทั่วไปนะคะ ขอแค่มีอายุงาน 6 เดือนขึ้นไป อันนี้ก็สามารถออกได้พนักงานที่ยังไม่บรรจุข้าราชการ อันนี้ก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะพี่ๆรปภพี่แก๊ปพี่ไลเมนออกได้เหมือนกันนะ และที่สำคัญนะคะพี่ๆนายหน้า TikTok อันนี้ก็สามารถออกได้นะ ขอแค่เปิดหน้าเพจมากกว่า 1 ปีขึ้นไปนี่ก็ สามารถออกรถได้เช่นกันง่ายๆเลยนะคะพี่อะ อย่าลืมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะพี่ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข้าคลิปกันเลยเนาะโอเคสำหรับ Toyota Hilux Revo ปี 2021 นะคะพี่ๆโอ้โหเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะ แต่ว่าคันนี้นะคะยังไม่มีไฟตัดหมอกเนาะแต่ถ้าหากว่าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ อยากใส่ไฟตัดหมอกอันนี้สามารถแจ้งกับน้องไข่มุกได้เลยนะ เดี๋ยวน้องไข่มุกจะแจ้งพี่ๆทีมงานให้นะคะพี่ๆนี่ สวยมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของงานล้อกันบ้าง อันนี้เราใส่เป็นล้อใหม่แม็กใหม่มาให้ด้วยนะคะพี่ดอกยางก็ยังสามารถใช้งานได้อีกแบบยาวๆเลย อันนี้เป็นยางปี 2021 ด้วยนะพี่ นี่อันนี้เป็นขอบ 17 นะ ยาง 265/65 ขอบ 17 เนาะนี่เลยเป็นยาง โอ้โหยางใหม่ด้วยนะ แล้วก็แม็กเป็นแม็กสีแบบ สีบอลเนาะพี่เนาะนี่สวยมากๆเลยทุกคนอ่ะอย่าพาไปดูต่อไป นี่เลย นี่สำหรับกระจกมองข้างนะคะนี้สามารถปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวอยู่ที่ข้างกระจกเนาะเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ด้วยนะจ๊ะนี่โอ้โหสวยมากทุกคนนี่ด้ามจับก็เป็นโครเมียม ที่จับประตูนะคะจะเป็นโครเมียมทั้งฝั่งผู้โดยสารแล้วก็คนขับด้วยเป็นไง สวยมากทุกคนคันนี้เป็นสีดำที่แบบว่าสวยมาก แล้วก็ มีบันไดข้างมาให้แล้วอ่ะสำหรับบันไดข้างนะคะ เหมาะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็เด็กเล็กด้วยเนาะได้ขึ้นแบบสบายนะพี่โอเค ไปเดี๋ยวไปกันต่อ เดี๋ยวไปดูในส่วนของท้ายกระบะกันบ้างนะพี่นะ นี่ ในส่วนด้านท้ายนะก็จะเป็นอันนี้จะเป็นไฟแบบไฟ LED ด้วยเป็นไฟ LED ด้วยนะด้านท้ายแล้วก็มีไฟเสริมให้ด้วยนะนี่ด้านท้ายนี้จะมีไฟเสริมให้ด้วยแล้วก็ที่จับท้ายอันนี้จะเป็นโครเมียมเนาะด้านท้ายจะเป็นโครเมียมนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ ว้าวโอ้โหท้ายกระบะ liner นะคะพี่ๆอันนี้เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากเราสามารถเอาไปบรรทุกหนักได้อีกแบบหลายๆตันเลยนะพี่นี่เป็นไงโอ้โหยังใหม่อยู่เลยนะยังใหม่อยู่เลยเพราะว่าเจ้าของเดิมก็แบบใช้งานน้อยเนาะนี่ไมล์ก็น้อยด้วยคันนี้เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตรงนี้นะตรงท้ายกระบะ liner นะคะพี่น็อตเดิมเลยอันนี้เป็นน็อตเดิมๆเลยนะคะน็อตเดิมจากโรงงานไม่เคยแบบว่าชนหนักหรือว่าจมน้ำพลิกคว่ำนะคะพี่นี่เป็นไงน็อตเดิมจากโรงงานที่แบบว่ายังสวยมากๆเลยเนาะพี่เนาะ โอเคนะคะสำหรับท้ายกระบะนะ นี่เดี๋ยวพาไปดูภายในเดี๋ยวน้องไข่มุกจะพาไปดูภายในกันเลยไป นี่โห เป็นรถปี 21 ที่แบบว่าปีใหม่อยู่นะสำหรับคันนี้เนาะพี่โอเคเราขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะดูตรงส่วนของประตูนี่อันนี้นะคะเดี๋ยวให้พี่ตากล้องแพนกล้องเข้ามาตรงนี้นะคะนี่ตรงนี้นะคะจับเขาเรียกว่าที่ปรับกระจกเนาะที่ปรับกระจกที่ปรับได้ด้วยระบบไฟฟ้านะคะพี่สวิตช์ต่างๆนี่ก็สามารถปรับกระจกขึ้นลงได้ปกติใช้งานได้ปกติเช่นเดิมเนาะโอเคสำหรับเป็นพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่สามารถปรับเสียงเพลงได้ลดเสียงเพลงได้สามารถรับโทรศัพท์ได้ด้วยเป็นจอทัชสกรีนด้วยนะคะคอนโซลกลางกว้างมากเลยทุกคนแล้วก็มีช่องต่อ USB เนาะนี่มีช่องต่อ USB มาให้แล้วกัน2ช่องเลยสำหรับคันนี้นะพี่นี่แอร์สามารถปรับได้ทุกฟังก์ชันเลยนะนี้ปรับได้ทุกอย่างเลยเนาะพี่แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนี่เป็นไงเป็นแคปปี 2011 ปี 2021 ที่แบบว่า เป็นเกียร์ออโต้นะแล้วก็มีโหมด eco ด้วยนะคะพี่อ่ะเดี๋ยวให้พี่ตากล้อง ซูมเข้ามานิดนึง นี่เรามีโหมด eco ด้วยแล้วก็มีโหมดแบบว่าโหมดความเร็วเนาะถ้าหากว่าอยากขับแบบว่า สะดวกสบายประหยัดน้ำมันโอเคนะคะเดี๋ยวให้พี่ๆตากล้องพาดูเลขไมล์นี่ไมล์56,000ค่ะพี่โอ้โห เป็นไงไมล์น้อยมากอันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนเลยนะคะพี่เป็นปี 2021 ที่แบบว่าไมล์ไม่ถึงแสนว้าคันนี้ไมล์น้อยมากทุกคนจ๋านี่คุ้มมากๆเลยนะสำหรับคันนี้ อ่ะต่อไปเดี๋ยวดูขอเนี่ยขึ้นไปนั่งให้ดูแป๊บนึงนะ นี่อ่ะเดี๋ยวให้ดูในส่วนของไฟก่อนเนาะไฟด้านบนนะ นี่อันนี้สามารถใช้งานได้ปกตินะเปิดไฟติดทั้งสองฝั่งเลยเนาะพี่แต่ถ้าหากว่าอันนี้เป็นไฟสีส้มถ้าหากว่าพี่ๆท่านใดที่สนใจอยากเปลี่ยนเป็นหลอดสีขาวนี่แจ้งได้เลยแจ้งกับน้องไข่มุกไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวน้องไข่มุกจะแจ้งพี่ๆทีมงานให้เนาะโอเคตรงนี้ด้วยมีที่เก็บแว่นตามีที่เก็บแว่นตาอยู่ด้านล่างแบบนี้เนาะบางคันก็อยู่ด้านบนแต่นี้อยู่ด้านล่างนะคะพี่นี่สำหรับบังแดดอ่ะบังแดดนะคะฝั่งคนขับอันนี้จะไม่มีกระจกนะแต่ว่าสามารถแบบ ใส่เอกสารได้ แบบเอกสารเล็กๆเนาะนี่ใส่ตรงนี้เลยใบขับขี่หรือว่าอะไรต่างๆใช่ใส่ใบขับขี่ได้หรือว่าอะไรต่างๆแล้วนี่ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารอันนี้จะมีกระจกให้ด้วยนะนี่เลยสำหรับท่านผู้หญิงเนาะชอบแต่งหน้าอยู่ในรถแบบไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนหรือว่าตอนเช้านี้โหมีกระจกให้เรียบร้อยสำหรับฝั่งผู้โดยสารนะคะพี่ๆโอเคเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของเบาะอันนี้นะคะจะเป็นเบาะผ้าเป็นเบาะผ้าที่แบบว่าเขาทำแบบลวดลายมาให้เรียบร้อยพี่เป็นลายแบบว่าลายผ้าที่แบบว่าสวยมากๆเลยแล้วก็นุ่มมากๆด้วยนะนั่งได้แบบสะดวกสบายมากๆแต่ว่าอันนี้ยังเป็นปรับด้วยมือเนาะยังไม่ใช่ปรับด้วยระบบไฟฟ้าเนาะโอเคสำหรับผ้าสำหรับเบาะเนาะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของแคปด้านหลัง เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของแคปด้านหลังกันบ้าง นี่ โอ้โห นี่เลย แคปด้านหลังนะคะพี่อันนี้เรารอบิวอยู่นะอันนี้กำลังรอ พี่ๆบิวให้นะนี่แต่ว่า อันนี้ก็นี่เลยอันนี้สามารถใช้แบบ ใส่เก็บอะไรต่างๆได้นะตรงนี้ตรงใต้ตรงแคปตรงนี้เนาะ นี่สามารถแบบว่าเก็บ อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับรถหรือว่าอะไรสามารถเอาไว้ใต้แคปนี้ตรงนี้ได้เลยนี่เลยกว้างมากๆเลยนะทุกคนกว้างมากแล้วก็สำหรับฝั่งประตูด้านแคปเนาะด้านหลังอ่ะ น็อตใหม่เลยพี่เห็นไหมน็อตไม่ขยับเลยนะ อันนี้เป็นน็อตเดิมๆเลยค่ะทุกคนโอ้โหจะบอกว่าน็อตยังสวยๆสภาพดีมากๆเลยไม่เคยแบบว่าถอดไปทำสีเม็ดอาร์คจุด mark ต่างๆก็อยู่ครบเลยพี่โอ้โหเป็นไง จุด mark ยังสวยอยู่เลยจุดอาร์คก็ครบ สวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยเนาะพี่อ่ะเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้าง เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะจ๊ะ ไปกันเลย ขอบคุณที่เปิดช่วยนะคะ สำหรับห้องเครื่องนะคะพี่อันนี้เป็นเครื่อง 2004 นะเป็นเครื่อง 2004 ที่แบบว่าห้องเครื่องแบบเดิมๆเลยสะอาดตามากทุกคนนี่สายไฟก็ยังอยู่ครบนะสายไฟต่างๆก็ยังอยู่ครบเลยพี่ๆจ๋าอ่ะเดี๋ยวพาไปดูส่วนแรกเนาะก็เป็นคันหน้าของตัวรถนะคะนี่เห็นไหม เดิมเลยนะอันนี้คันหน้าเดิมๆเลยน็อตก็เดิมนะไม่เคยขยับน็อตไม่ขยับเลยไม่เคยแบบว่าชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกอไม้ย้อมแมวอันนี้เราไม่เคยนะแต่ถ้าหากว่าตรวจพบว่าพวกเรากอไม้ย้อมแมวอันนี้เรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะพี่ๆนี่เห็นไหมตรงฝากระโปรงก็ น็อตเดิมน็อตเดิมเหมือนกันจุด mark ก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิม ขออนุญาตเสริมในส่วนของ ตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้นะคะถ้าว่าเราเอาเล็บจิกนะถ้าว่าเราเอาเล็บจิกแล้วมันมีรอยอันนี้แสดงว่า ถูก ยังไม่เคยเปลี่ยนสีเนาะถามว่าเราเอาเล็บจิกแล้ว มันมีรอยแสดงว่ายังไม่เคยถูกเปลี่ยนหรือว่าอะไรต่างๆนะแต่ถ้าหากว่าเราเอาเล็บจิกเข้าไปแล้วถ้ามันไม่มีรอยอันนี้แสดงว่าถูกเปลี่ยนไปทำสีหรือว่าเก็บสีเล็กๆน้อยๆเนาะพี่เนาะโอเคสำหรับห้องเครื่องโหจะบอกว่าสะอาดตามากๆเลยนะคะทุกคนอ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ Toyota Hilux Revo ปี 2021 ในราคาเพียงแค่ 89,000 บาทนะคะพี่ๆน้องไข่มุกให้เอาไปผ่อนเลย 8,000 กว่าบาท ผ่อนประมาณ 8-9,000 นะคะสำหรับคันนี้นะคะฟรีจัดฟรีโอน ซื้อสดไม่บวกแวตด้วย แล้วก็มีรับประกันหลังการขายด้วยนะสำหรับรับประกันหลังการขายนะคะ ก็คือสำหรับรถ 1 ปีถึง 2 ปีนี้เราจะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 20,000 กิโลแล้วสำหรับรถ 3 ปีถึง 9 ปีนะคะ เราจะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 5,000 กิโลนะแล้วสำหรับรถ 10 ปีขึ้นไปนี้เราจะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ 1,000 กิโลนะคะพี่อ่ะ วันนี้ก็จบการรีวิวแล้วเนาะอย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการ ติดตามแล้วก็ไม่พลาดการข่าวสารของพวกเราเนาะ อย่าลืมนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะใครที่แบบว่าอยากให้น้องไข่มุกรีวิวเป็นคันไหนสามารถเม้นเข้ามาได้เลย หรือถ้าหากว่าพี่ๆนะคนไหนนะคะ ที่แบบอยากโอนจองนะ โอนจองผ่านบัญชี ประเสริฐผลรุ่งเรืองเท่านั้นไม่มีบัญชีส่วนบุคคลนะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วย
ประเสริฐผล ประเสริฐผล ประเสริฐผลยูสคาร์รับรองจะถูกตา รับรองจะถูกใจ ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถให้เลือกหลากหลาย อย่าบอกว่าออกง่ายๆ ไม่เชื่อก็ลองดู ประเสริฐผล ประเสริฐผลมีรถสวยๆเรียบหรูประกาศให้โลกได้รู้ รับรองจะถูกใจ